ทางซ้ายปะพี่เห็นมันยิงมาจาก
เอาก้อนหินครับก้อนหินครับ
ก้อนไหนมึง
ก้อนหินหน้าเราน่ะหน้าเราน่ะ
อ๋อนั่นก็นี่
แล้วเสียงเน็ต
ของเราเอง
มาแล้วสโมกลงหลังบ้านแล้วนะ
โอ้อะอุ้ย
นี่ไงพี่เขาไงพี่เขา หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
Marked a location.
อุ้ยเรียบร้อยปาระเบิดติดหัวไอ้โฟม
เราขอโทษ เราขอโทษ เรา
ไอ้โฟมไป
เรา
ไอ้โฟมไปยืนไอ้โฟมไปยืนซิกแซกซิกแซกซิกแซกอะปล่อยแล้วปล่อยแล้วปวดเจ็บ
เราขอโทษ ทำไมมันติดอ่ะเรานึกว่ามันไม่ติดอ่ะ
ไม่ไร
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า
อยู่หลังบ้านนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อน
ไม่
แล้วไฟแล้ว แล้วไฟแบบเนี้ยโคตรแรง
แล้วไฟแบบเนี้ย แรงจริงเอ้ยพี่เดี๋ยวผมผมขอดู replay การตายหน่อย ตอนนี้แม่งยิงคมจัดเลยอะหัวหัวแตกเลยอะ
โอเค ไม่แต่มันน็อกกูไม่ไหวอะ
โอ้น่าเกลียดนะเผา
กูไม่โดนลุม
อุ้ยกูบวกหนึ่งน้ำตาหนึ่งน้ำตา
เพื่อนตัวเอง
ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียส
เราขอโทษนะเพื่อน
ห่วยเลยโยกเลย
ไปเลย
โยกแล้วง้างอย่างเงี้ย